ลัคนาราศีสิงห์เจ็ดเดือนนี้ เงินเข้าตลอดรวยทรัพย์รับโชคก้อนโตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ อี พี นี้อาจารย์เกตเทวาจะมาเปิดดวงการเงินและดวงโชคลาภนะครับ ทั้งปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยครับ ว่าช่วงไหนการเงินดีโชคลาภเด่น ช่วงไหนควรเว้นวรรคอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่าดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ยของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธครับ ดาวพุธก็คือเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธเห็นไหมครับ แล้วดูสิครับ เทวดาเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สีเขียวก็จะเป็นสีที่จะดึงดูดการเงินการทองเราได้ โชคลาภเราได้นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจารย์ก็จะพูดทั้งเงินทั้งโชคไปเลยนะครับ และต้องทำอะไรให้ไวด้วยนะครับ เพราะ ยี่สิบ วันเท่านั้น ดาวพุธก็จะโคจรย้ายแล้วนะครับ ตรงนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าคือดาวพุธเราไปดูลีลาการโคจรของดาวพุธได้เลยนะครับ ว่าจะต้องทำเช่นไรนะครับ เริ่มต้นครับ เก้า มกราคมเลยนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ดาวพุธดาวการเงินเราโคจรอยู่ในภพปุตตะครับ ปุตตะก็มีเกณฑ์ได้เงินจากลูกจากบริวารกระจายงานให้ทำได้เลย ได้จากคนอายุน้อยกว่า อ่า เพราะนั้นถ้าเราจะเสี่ยงโชคอ่ะ อ่า ซื้อคนอายุน้อยกว่าเนี่ย หรือได้เลขจากลูกจากบริวารจากสัตว์เลี้ยงของเรา อะไรแบบเนี้ยก็จะโดดเด่นเนี่ย โชคลาภก็จะมาจากทางนี้นะครับ หรือการทำงานก็เน้นเป็นงานเป็นจ็อบจ็อบเป็นโปรเจกต์เป็นงานระยะสั้น เคสเคสลายลายคนคนชิ้นชิ้นอันอันเนี่ย ทำแบบนี้นะครับ ในช่วงเวลานี้ก็จะได้เงิน มีมุมแห่งการได้โชคลาภตามมานะครับ ตรงนี้เห็นไหมเพราะนั้นลุยทำได้เลยนะ แต่ก็ต้องฝากบอกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดาวพุธการเงินตำแหน่งนี้เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปักเกษตร แปลว่าทำเท่าเดิมได้ครึ่งเดียวครับ เพราะนั้นถ้าอยากได้มากทำไงครับ ขยันสองเท่าสามเท่าเลยในช่วงเวลานี้ก็จะได้เงินเยอะนั่นเองนะครับ ตรงนี้ และหลังจากนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมไปแล้วครับ ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ แนะนำเลยนะครับ ให้งดให้เว้นวรรค งดการเสี่ยงโชค งดให้ยืมงดลงทุนจะมีรายจ่ายเกิดขึ้น เพราะดาวพุธการเงินเข้าสู่เรือนอลิครับ โอ้ถ้าถามว่าจะได้เงินได้ไหม บุกเบิก ฝ่าฟัน แก้ปัญหา ลากเลือด ทรหด อดทน เห็นไหม เพราะนั้นช่วงนี้เราก็เลยเฮ้ยไม่ต้องเสี่ยงดีกว่านะ อยู่เงียบๆ โลโปรไฟล์ แป๊บเดียวเองครับ เดี๋ยวก็ สิบสี่ กุมภาพันธ์หลังวันวาเลนไทน์แล้วครับ ดาวการเงินเราก็ย้ายออกจากเรือนอลิครับ เข้าสู่เรือนปัตตนิครับ ก็คือเล็งลัคนาเราเลย และแถมพ่วงด้วยตำแหน่งเทวีโชคครับ เพราะฉะนั้นจะมีโชค อันเกิดจากเพศหญิงคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์นี่ก็ได้เช่นไปดีลงานไปเจรจางานแล้วก็ติดต่อกับผู้หญิงเยอะๆหน่อยเขามีเครดิตมีส่วนส่งเสริมให้เราถึงเป้าหมายได้เงินได้ทองเร็วขึ้นอะไรแบบนี้หรือทำตัวน่ารักอ่อนหวานเหมือนผู้หญิง อ่อนน้อมถ่อมตนเงินทองก็จะมาก็ได้เหมือนกันหรือดาวการเงินอยู่ในเรือนคนรักอ่ะใครมีคู่ก็ได้จากแฟนแฟนสายเปย์แฟนให้มีหุ้นส่วนหุ้นส่วนก็ พารวยมีลูกค้าลูกค้าก็ อุดหนุนเราเยอะอย่างเงี้ยหรือดาวพุธเล็งเข้าไปว่าอะไรเจรจาติดต่อสื่อสารออนไลน์รุ่งเลยอยู่ในบ้านพระราหูเนี่ยต้องเน้นออนไลน์เน้นภาคกลางคืนครับจะได้เงินเยอะนะครับตรงนี้เห็นไหมจังหวะนี้ก็รีบลุยทำได้เลยนะครับเพราะว่าก็มีเวลาอยู่แค่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาเท่านั้นเองนะครับ เสี่ยงโชคก็เลขจากแฟนพาแฟนไปซื้อหรือแฟนบอกเลขแล้วเราซื้อหรือเราก็ซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเทวีโชคก็ได้นะครับ ต่อมาครับตั้งแต่สามมีนาคมนะครับถึงเจ็ดพฤษภาคมเลยนะครับโอ้โหดาวการเงินและโชคลาภไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะได้ตำแหน่งเป็นนิจและเป็น ปากเกษตรด้วยโอ้โหเพราะฉะนั้นช่วงนี้งดได้งดนะครับเบาได้เบาอ่าและนอกจากนั้นเนี่ยต้องประหยัดมัธยัสถ์ ระวังทำเงินหายทำโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหายแฮงอะไรแบบนี้หรือโดนขโมยโดนฉกนะเพราะนั้นต้องเปิดไฟ My Phone ไว้ด้วยและนอกจากนั้นดาวพุธยังโคจรเจอพระราหูพุธอันธพาลวิวาทราหูครับแสดงว่าจะเกิดการทะเลาะวิวาทฟ้องร้องเพราะนั้นจะพูดจะโพสอะไรต้องคิดให้ดีตรวจสอบเอกสารก่อนเซ็น สัญญาไม่เป็นธรรมโดนหลอกโดนโกงได้หรือถ้าโลภมากลาภหายทันทีต้องไม่โลภแล้วเราจะรอดโอ้ช่วงนี้ต้องแบบ save save ตัวเองเยอะๆหน่อยนะครับอันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เลยนะหรือการเงินก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นหรือถ้าจะได้เนี่ยก็ต้องได้เงินจากการแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์เห็นไหม ก็ยังจะพอช่วยให้เราได้เงินได้ทองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยอดทนหน่อยนะครับนะแค่สองเดือนเองและหลังจากนี้ครับเจ็ดเดือน พฤษภาคมครับถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมครับ ดาวพุธ ดาวการเงินไปอยู่ในภพสุภะแล้วครับสุภะแปลว่าความเจริญความสำเร็จเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินแล้วตั้งเป้าเลยว่าจะเอาเท่าไหร่กี่สิบกี่ล้านกี่ร้อยล้านนะครับลุยทำสำเร็จมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลผลักดันอ่าหรือสองดาวพุธอยู่บ้านดาวอังคารใช่ไหมอังคารก็เลยกล้าแข็งขยันน่ะฝ่าฟันเหนื่อยสู้ลุยทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับเหนื่อยแต่ได้ไม่เหมือน ดาวพุธอยู่ในเรือนมรณะอันนี้เหนื่อยและมีสิทธิ์ไม่ได้นะครับเห็นไหมแต่ดาวพุธอยู่ภพสุภะเนี่ยเจ็ดพฤษภาไปแล้วมีเกณฑ์ได้นะครับ และหลังจากนี้จะเริ่มดียาวแล้วครับเพราะวันที่ยี่สิบห้าเดือนพฤษภาคมครับถึงวันที่สิบมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ดาวพุธไปลอยอยู่ในเรือนการงาน ก็แปลว่าได้จากการทำมาหากินธุรกิจที่เราทำลงมือทำทันทีขยับขยายได้เลยลงทุนได้ได้โอกาสดีต้องลุยนะครับเพราะดาวพุธนี่ไม่ได้อยู่แค่ดวงเดียวจึงมีดาวอาทิตย์ดาวตัวเองมาร่วมด้วยดาวศุกร์อีกดาวการงานก็เป็นเกษตรพุธศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำคู่มิตรนะดาวพฤหัสก็มาร่วมวงอีกต่างหากเห็นไหมโอ้โหมีแต่ดาวดีๆมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนการงานเนี่ยช่วงปลายเดือนพฤษภาคมอะครับถึงสิบมิถุนาก็แปลว่าช่วงนี้ตั้งใจทำมาหากินแบบสุดลิ่มทิ่มประตูหรือต้องพูดต้องเจรจาก็เจรจาให้ตลอดไปเลย เอกสารยื่นเลยขอเซ็นเขาจะเซ็นให้เราเขาจะโอนให้เราหรือจะขอสินเชื่อจะขยับขยายอะไรลุยทำไปเลยนะครับจะเป็นจังหวะที่ดีต่อใจเรามากๆนะครับนะเพราะฉะนั้นรู้เลยเริ่มดีอีกทีก็พฤษภาไปแล้วนะครับอ่าแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยครับ ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคเนี่ยนะในช่วงยี่สิบห้าพฤษภาก็แนะนำนะครับเป็นเลขที่เกี่ยวกับการทำงานเช่นเลขบัตรพนักงานเลขที่เราจะไปคุยกับลูกค้าออฟฟิศลูกค้าเลขที่เท่าไหร่เราก็เอาเลขที่เขาไปเสี่ยงมีเกณฑ์จะถูกครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ และต่อเนื่องกันเลยครับสิบมิถุนาถึงยี่สิบเจ็ดมิถุนาโอ้โหอันนี้ก็ลันลา happy happiness ครับเพราะดาวพุธ ได้เกษตราธิบดีในเรือนลาภะ อ่าปากพารวยเจรจามาง่ายมาเยอะทำน้อยได้มากเนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยแต่ถ้าทำมากก็ยิ่งมากเข้าไปอีกนะครับรีบทำรีบลุยนะเพราะดาวอยู่แค่ยี่สิบวันนะครับตรงนี้ ได้โชคลาภก็มีเกณฑ์ได้แบบเบิ้ลๆครับเพราะอะไรเพราะว่าดาวพุธอยู่ราศีมิถุนมิถุนในคนคู่มักจะทำอะไรเป็นเบิ้ลๆหลายอย่างในเวลาเดียวกันทำไปเลยในช่วงเวลานี้นะครับได้เงินได้ทองนะเงินก็อยู่ในเรือนลาภะลาภะก็เป็นเกษตรก็แปลว่ามีเกณฑ์ได้เงินได้โชคด้วยโชคก็เลขเกี่ยวกับตัวเราก็ได้จะเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เพราะดาวพุธเป็นเลขการสื่อสารน่ะอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ลุยทำอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะถ้าหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาไปแล้วครับ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะถึงหนึ่งกันยาเลยเนี่ยโอ้โหเสียดายครับไปโคจรอยู่ในเรือนวินาศครับ ก็มีรายจ่ายงดให้ยืม งดลงทุนครับประคับประคองได้เงินจากการแก้ปัญหาออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะไรแบบนี้ไปนะแล้วก็ต้อง service เยอะๆเพราะอยู่ในบ้านดาวจันทร์แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เสียหายมากนะเพราะเจ้าเรือนวินาศเป็นพระจันทร์เราเป็นพระพุธเป็นคู่มิตรกันแสดงว่าอย่างไรก็ตามมีให้จ่าย มีคนคอยช่วยเหลือมีมิตรสหายนะครับมาอุปถัมภ์ แต่อะไรที่มันดูเกินตัวจะลงทุนใหญ่จะทำอะไรในช่วงเวลานี้ไม่เอาไม่ไม่ไม่ได้หรือเสี่ยงโชคก็งดได้ก็ก็งดนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ อันนี้เริ่มดีแล้วครับมาผ่านเดือนเก้านะ หนึ่งกันยายนถึงสิบเก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ดาวพุธได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรครับได้สองตำแหน่งก็มีเกณฑ์ได้แบบเบิ้ลๆเงินทับตัวครับจะไปกลัวอะไรเขาเรียกเงินหล่นทับรับเต็มๆแต่ได้สองตำแหน่งก็รับหลายทางด้วยอ่าเห็นไหมผู้ชายพารวยก็เป็นราชาโชคอ่ะดีลอะไรก็ดีลกับผู้ชายไว้ก่อนก็จะเป็นการดีนะครับ ดาวพุธเป็นราชาโชคแปลว่าพูดแล้วได้โชคได้ลาภเจรจาแล้วดีอ่ะพูดเยอะๆติดต่อคนเยอะๆนะ ได้สองเด้งไงเห็นไหมก็ดาวได้สองตำแหน่งไงก็เลยได้สองเด้งนะครับตรงนี้แต่อยู่สั้นๆนะแค่หนึ่งถึงสิบเก้ากันยาเท่านั้นต้องไวนะครับช้าๆลังเลนี่คืออดเลยนะครับตรงนี้ นะถ้าเลขก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราไงเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่เราชอบได้หมดเลยนะครับเลขพศอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ต่อเนื่องเลยครับวันที่สิบเก้ากันยาถึงหกตุลาคมครับอ้าวได้เกษตราธิบดีและมหาอุดนี่แหละครับได้เยอะสุดในปีนี้นะก็มีเวลาอยู่ยี่สิบวันเดี๋ยวจะเอาง่ายๆก็เดือนกันยาทั้งเดือนนี่แหละดูแล้วการเงินเฟื่องฟู ฟูฟ่องใจฟูอะไรอย่างเงี้ยนะมากสุดเยอะสุดรวยสุดเต็มคาราเบลทำให้มากสุดๆไปเลยหรือเลขเบอร์โทรออกอีกแล้วก็ก็ดาวพุธไงคือการสื่อสารนะเห็นไหมหรือช่วงนี้พูดเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขาย เอกสารบัญชีตัวเลขอะไรอ่ะเกี่ยวกับเนี่ยดาวพุธทำไปเลยนะจะได้ดีเออแล้วจะได้มากสุดก็ช่วงนี้รอหน่อยนะ คือปลายปีครับเดือนกันยานั่นเองนะครับตรงนี้ อ่ะเสร็จจากตรงนี้ไป หกตุลาถึงยี่สิบสี่ตุลาคมครับ ดาวพุธก็จะเข้าสู่เรือนสหัชชะครับพบปะเจรจาติดต่อเข้าสังคมออนไลน์ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเพราะอยู่ในบ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์ต้อง entertain เห็นไหม entertain คนแล้วได้เงินเงินทองไหลมาเทมาเห็นไหมเลขจากเพื่อนจากคนใกล้ตัวครับเพราะไปอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะมีสิทธิ์ออกนะเอาไว้เป็นแนวทางเป็น guideline ได้เลยนะครับ และก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ พักองศาอีกแล้วครับยี่สิบสี่ตุลาคมถึงสองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยนะ ตุลาพฤศจิกาธันวานี่แหละอ่ะ นี่ครับ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุก็แปลว่าเลขบ้านเลขรถครับมีเกณฑ์จะออกยาวๆเลยนะเล่นได้หลายงวดเลยตามเลยเนี่ยมีสิทธิ์ออกนะหรือบางคนก็ซื้อบ้านซื้อรถ ขายบ้านขายรถขายที่ดินอย่างเงี้ยหรือไปทำอะไรที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวเจรจาติดต่อพูดคุยอะไรกันเถอะเดี๋ยวมันจะมีช่องมีทางให้ทำให้เราเกิดเงินเกิดทรัพย์เกิดโชคนั่นเองแต่ก็ต้องบอกว่าดาวพุธอยู่บ้านดาวอังคารต้องระวังคำพูดคำจากันด้วย นะครับหรือต้องขยันต้องแข่งขันต้องฝ่าฟันต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินก็ต้องทำไปนะตรงนี้ให้ไว้เป็นแนวทางครบเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นมาฟังกันเยอะๆแล้วก็แชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับ และมีข่าวดีครับใครแชร์คลิปวิดีโอของอาจารย์เกตเทวาเพียงห้าคลิปนะครับ ไม่ซ้ำกันนะเออราศีอะไรก็ได้นะ อาจารย์จะให้ดูดวงฟรีหนึ่งคำถามเลยโดยไม่ยากครับแคปหน้าจอที่แชร์ ที่แชร์ในเพจส่วนตัวเราอะในในโลกออนไลน์เราอะแล้วก็ มาใน ไลน์ แอท ไซน์ เกตเทวาหกห้าครับ พอครบห้า ห้าคลิปใช่ไหมครับก็ฝากคำถามไว้อ่าว่าจะถามเรื่องอะไรการเงินการงานความรักเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้ฟรีเลยครับอ่าเห็นไหมนั้นช่วยแชร์กันเยอะๆได้เลยนะได้ดูดวงฟรีหนึ่งคำถามด้วยเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้นั่นเองนะครับตรงนี้แต่ถ้าใครครับอยากดูหลายคำถามอยากดูเจาะลึกพื้นดวงดาวเดิมดาวจรอะไรเนี่ยฟังต่อให้จบครับจะมีบอกขั้นตอนแบบละเอียดเลยครับ และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับแอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืม